กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูพี่ปราโมทติดสเกิร์ตกันดีกว่าครับตอนนี้ลูกค้าก็มานั่งรอแล้ว นะคือต้องบอกว่าลูกค้าท่านนี้นะฮะจอง มิวเอ็กซ์ กับผมไว้แล้วอยู่ๆรถมาปุ๊บลูกค้าก็รับเลยมาก็เลยทำให้สเกิร์ตไม่ทันก็เลยต้องเข้ามาติดอีกทีนึง นะครับ ว่าซื้อมา ดูเต็มขึ้นเยอะเลยครับว่าเวลาใส่สเกิร์ตแล้วครับ นี่วันนี้ช่างหลายคน สวัสดี นี่ครับ มี mark จุดเรียบร้อยหมด อันนี้ปิดได้ไหมพี่โมด ปิดได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่เดี๋ยวที่ปิดเพราะว่าจะให้ดูครับมันมี สปอยเลอร์ด้วย ดู สวยมาก ชุดสเกิร์ตแบบนี้ อันนี้เป็นของสำนักวาซูมาเอ็กซ์นะครับผม เดี๋ยวดูสิ นี่อันนี้ต้องถอดนะครับบังโคลนนะแล้วก็ใส่ที่หลัง นี่อันนี้เป็นของชิ้นด้านหน้า ฉะนั้นเขาจะมี mark จุดนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ นี่แล้วก็ถ้าเป็นเวลาสั่งสเกิร์ตต้องต้องบอกด้วยนะครับว่ามีเซ็นเซอร์หรือเปล่า นี่ สวยดีนะพี่ เนี่ยไองานตรงสีด้านเนี่ยมันทำดี มีชิ้นเล็กตรงไหนอีก นี่ใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูคาดเอวเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ เก้งมีคัตเตอร์ไหม
คัตเตอร์
คัตเตอร์
คัตเตอร์อยู่กับพี่หมด
นี่ผมแกะตัวคาดเอวให้ดูครับ ตอนบ่ายพ่อมีไปไหนครับวันนี้
มีนัดมีนัด
อ๋อ นึกว่าไปประชุมอะไรอย่างนี้อีก เริ่มคล่องแล้วนะครับเนาะ
ไม่เล่นน้ำวะ
นี่ครับ สวยดีครับ นี่ก็มีชั้นบนมีสปอยเลอร์ นะครับ ข้างหลัง แล้วก็ กันชนท้าย ข้างใต้ก็เป็นน็อตเกลียวปล่อยด้วยนะครับ ยากไหมพี่ เอาเรื่องอยู่ใช่ไหม อันนี้มันเป็นปากกา เขาเรียกว่าอะไรอะ ปากกาตรวจรถนะคุณผู้ชม มันมาร์กไว้เฉยๆ ยังไงมัน ลบออกได้นะฮะ โอ้ สวยดี พอเวลาติดแล้วก็ ดูเต็มขึ้นมาอีกนิด นะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูกันชนหน้าซิว่ากันชนหน้ารายนี้ จะเป็นยังไงครับ ออกมาหล่อแค่ไหน นี่ครับคุณผู้ชมใส่ด้านหน้าแล้ว นะครับ แล้วก็ด้านข้างใส่แล้ว นี่ นะครับ ด้านข้าง อันนี้ต้องยิงน็อตด้วยใช่ไหมพี่โมด
ใช่ใช่
ก็จะมีน็อตยึดอีกเพื่อความแน่น ตอนนี้มันเป็นกาวสองหน้าอยู่ นี่เดี๋ยวผมให้ดูมุมด้านข้างนะ ก็ดูเต็มขึ้นเลยนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร ดูหรูหราขึ้น ดูสวยงามขึ้น นี่ อันนี้เป็นรูปทรงของด้านหน้านะครับ สำหรับ ชุดแต่งสำนักนี้ก็ มีติดวาซูม่า ใช่ไหม อ่านว่าอย่างนี้ไหม นะ วาซูม่านะครับ ก็มีตะกงตะแกรง นะครับ ให้ดูสปอร์ตดูหรูหราขึ้น ช่องนะครับ หลบเซ็นเซอร์ นะครับ มีมาหมดทุกจุด นี่ตัวเนื้องานก็เรียบเนียนสวยดี นะครับ วัสดุที่ตัดสีดำก็ทำมาสวยนะคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ เผื่อท่านใดอยากได้นะฮะ กำลังมองหาอยู่ว่าอยาก แต่งสำนักไหน นี่ เป็นไงฮะ นี่ยาวมายันท้ายก็จะคุมหัวบันไดหน่อยนึง นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวด้านหลังอันนี้เดี๋ยวต้องติดกาวเพิ่มหน่อยมันมัน มันมันก็ เป็นเพราะว่าด้วยตัวสเกิร์ตเนาะบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบสนิทจุดเดี๋ยวต้องใช้กาวช่วยกาวสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ รุ่นนี้นะฮะจะมีเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดหลังสี่จุดฉะนั้นถ้าท่านใดที่ไปซื้อสเกิร์ตนะครับ บอกเขาด้วยว่าท่านเนี่ย นะครับ มีเซ็นเซอร์หรือไม่มีเขาจะได้จัดชุดได้ถูก นะครับ นี่อันนี้นะเหมือนตูดเป็ดเลยไหม งอน curve สวยดีมากตรงนี้ ครับ สวยงามแล้วก็มีสปอยเลอร์นี่ นะครับสปอยเลอร์ ผมดูสิ เพราะว่าหลังจากที่เราได้รถมาแล้วครับคุณผู้ชมสเกิร์ตเนี่ย บางสีอาจจะมีของเลยแต่บางสีอาจจะต้องใช้เวลาในการสั่งหน่อยนะฮะอาจใช้เวลาในการสั่งประมาณอาทิตย์กว่าๆถึงสองอาทิตย์ประมาณนี้ แล้วแต่ออเดอร์เขานะฮะ ซึ่งคันนี้พอดีลูกค้าได้เลิกก่อนที่สเกิร์ตจะเสร็จ ก็เลยต้องมาติดตามหลัง สวยไหม นี่ นะครับ สไตล์แบบคล้ายๆท่อคู่นะ อันนี้ไม่เห็นท่อนะบังท่อหมดเลยเห็นไหม นะครับเห็นยางอะไรนิดๆนะครับเห็นมุมยางอะไรนิดแต่ว่า ก็อยู่ในมุมมองที่กำลังสวยกำลังพอดีนะครับ พี่โมดก็กำลัง ทำการเจาะเพิ่มเติมในส่วนของบริเวณตรงซุ้มล้อ นะครับเพื่อยึดติดเจ้าตัวสเกิร์ต นี่ ต้องดันไหมพี่ ตรงรูไหม
ต้องดัน ปล่อยปล่อยปล่อยออกนิดนึงนิดนึงโอเคโอเค
เรียบร้อยแน่น นี่อ่ะคุณผู้ชมวันนี้ผมก็พาดูแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวผมช่วยพี่โมดจับก่อนละกันนะฮะพอดีลูกค้าก็มารอสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ